มีการบอกไปตังใหม่ไปแล้ว
เย็นเย็น
เพิ่งตื่น
โจนเอาถ่ายวิดีโอให้นี่หน่อย
ถ่าย
ถ่ายอันนี้แล้วก็ถ่ายน้ำแข็ง
TikTok เลย
ปัวปัวปัว
วันนี้พี่ชมพู่พามาเลี้ยงอีกแล้วครับ
ถ่ายรูปเหรอ อืม
อันนี้กินอย่างเดียว
อร่อยอะไรวะ
ต้องใช้แอป
ก็ กินเยอะๆนะผอมมาหน่อยเองนะ
โอ้
กินเยอะๆหน่อย
อ้าวบอกโบนั่งไม่ถนัดเหรอนั่งฝั่งนี้
ยังไม่อ้วนหอกกลับ
มานั่งไม่ถนัดวิ่งให้มันวิ่งเอา
แล้วบอยมึงเคยคิดที่จะขายเบียร์บ้างไหมอ่ะขายแต่ตัวเอง
เฮ้ย
ถูกยังวะฟักทอง
ยังมั้งเนี่ย
ไม่มันเพิ่งปิ้น
ทำหน้าสวยๆนะ เดี๋ยวเอาไปลง YouTube นะ
หน้าพี่ไม่สวยอะไรเนี่ยแพ้แพ้อะไรก็ไม่รู้ หน้ามีแต่สิว
แพ้อะไรกด
มีฟิลเตอร์อะไรใช้หมดเลยนะ
แพ้ใจ
ต้องใช้ฟิลเตอร์นะ ถ้าใช้กล้องสดเนี่ยไม่ผ่านดูเนี่ยหน้ามีแต่สิว
มีกี่ฟิลเตอร์ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ
ไม่กล้าออกบ้านเลยเนี่ยดู
อ่ะ
หน้ามีแต่สิว แพ้อะไรไม่รู้
เออไม่เป็นไร
อังมานิโมโก
ข้อหาหนึ่งที่เป็นนะ
อะไรนะ
ข้อหาหนึ่ง
เธอผอมลงเยอะเลยนะเธอกินเยอะหน่อย นะ พี่หลงอ่ะผอมลงเยอะเลยอ่ะ
กรุณาใช้แอปพี่ปูดูผอมที่สุดนะ
ต้องให้พี่ชมพู่ถ่ายอะถ้าแอดผอมอะ
แจ้ งี้แบ่งได้พี่นีสองคนอ่ะ
เขาวหลังอย่าถ่ายคู่กันนะ
ต้องให้ลงไปถ่าย
ให้แยกถ่ายกันนะ
อ้วนเหมือนกันแต่ไม่ได้อ้วนสักที
ต้องให้ลงไปถ่ายคู่กับเจ้าของร้านนะถ้างั้นนะ
เป็นแฝดกันนะคะ
แจ้หน้างี้มันเหมือนกับพวก ไอ้
จริงเหรอ
จีนคนจีนอ่ะ คนแก่ๆอะ
ไอ้เหี้ยมันก็พูดบาป
แล้วฉันไม่เป็นไรยังไงยังน้อยๆก็ยังเป็นหน้าอินเตอร์บ้านนอกหน่อยไม่เท่าไหร่ค่ะ
เบียร์ไปหยิบเองนะหยิบอ่ะพี่ฝ้ายหยิบน้ำโค้กมาให้เขาด้วยดิ
ตอนนั้นน้ำแข็งไหมเหรอ
เออน้ำแข็งแก้ว
ใครกดดีกว่า
เอามาให้
กดเบียร์ล่ะเบียร์
สาวๆฝั่งนี้ด้วยนะ
ไหนเองจะกินเหล้าขาวไหมเหรอ
โอ้ยไม่ไหวเลย
ทำไมวะสิบขวดไอ้เหี้ย
เอา
นั่งโอ๊กอ่ะ
อ่ะ
ครับขวดเดียวนะ
ขวดเดียวก็เองจะเอาสิบขวดในเมื่อวานอ่ะ
ไม่แบ่งกัน ไม่ใช่คนเดียว
อ่ะ
อุ้ย
นั่งเนื้อเดี๋ยวเอามาให้
พี่ฟ้าค่อยดูอยู่นะ ถ้าเจ้ากินตอนนี้เจ้าไม่ได้ไปกินต่อที่บ้านแล้วนะ อย่าเพิ่งกิน
กินไปเลยวันหยุด
กินตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวเมาก่อนคนอื่นเขา
ต้องกินดิ
อะไรเออพี่ยังไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้ให้อิ่มก่อน
โอ้ยยังยัง เดี๋ยวมันอ้วกมันนอนนอนตีสี่เมื่อคืนคุณนอนตีสี่อ่ะ
กินเนี่ยเหรอ
นอนตีสี่อ่ะพี่อ่ะมัวแต่ฝึกจอมยุทธอยู่กับผัว
พี่ตาให้ยูปิงคือกันอุ้ยน่ากินว่ะฟัง
เอาพี่นีกับกดอ่ะวันนั้นพูดออกกล้องหน่อยเดี๋ยวจะเอาไปให้มันดูบอกว่าไปเจออะไรนะ ร้านเขาอ่ะ
โอ้บ้า
มีหลักฐานแล้วนู่นน้องไฟไปเอาเห็ดให้หน่อย
อะไรแบบว่าหมด แล้วนะ เน่าเน่าอะไรสักอย่าง
มึงเดินไปเอาเห็ดให้กูหน่อย
นี่ไงพี่ชมพู่พูดสิ
ไม่ต้องพูดหรอกเนี่ยแหละ
ผมเซมิดาทุกคนมันพอเลยนะบอก
还要快不挂了是吧？
นะเอ้ยต่ออร่อยป่ะ
อร่อย
บอกเท่าแก่มากินด้วยกันเนี่ย
사장님 같이 먹어요.
แล้วนี่ก็ที่โมโก
อ่า